ยื้อให้กูยื้อให้แต่ฟ้าไม่ได้
ใส่แล้ว
ใส่แล้วใส่แล้ว
Six servings? You're gonna be sick. Sugar rush. Double serving. Yum, yum, yum. Champion of pudding.
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมในเกม HON นะครับ ในหมวด rank ซี เอ็ม กับฮีโร่ Master of Arms นั่นเองนะครับ วันนี้มากับนนเน่นะฮะ
ไอพี่แอคแอคฟาร์ม
แอคฟาร์มใช่ไหมเออโอเคโอเค
งั้นเอาเลยยาวๆ เฮ้ยไอเบออกขวานด้วยเปล่าเอาวะนักแข่งวะ
เล่นสไตล์ normal ปะเนี่ย
เออ
ไม่ไม่จริง ๆ มันไม่มีความจำเป็นนะพี่ว่า
ใช่ใช่
มึงไปลากคลิปได้
มันโดน nerf แล้วอะขวานอะ
เนี่ยกูลากเองก็ได้วะไอ้เหี้ยสายไกลไม่มา
ผมรีกันพี่เบลพี่เบลสองยังโอเค
สองแล้ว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  ให้พี่เน้นยังไงเน้นสองใช่ไหม
บวกง่ายเนี่ยมึงก็ดันไปสักไกล
ก็เดี๋ยว up เป็นหนึ่งสองสามไปก่อนตอนนี้แล้วก็สองนำมาก็ได้
โอเคโอเค เพราะว่า skill หนึ่ง up เยอะยังไงมันก็ stun ไม่เกินหนึ่งวิอยู่แล้ว สูงสุดมันหนึ่งจุดเก้าอ่ะ
ผมชอบสอง
ไม่ใช่เนี่ยสองจุดห้านี่ว่ะ up เต็มสองจุดห้า
แล้วแต่ up ไงก็ได้แล้วแต่แต่ถ้าสองเยอะสองกับผมมันก็แรงอ่ะ
slow คู่ไงเออพี่ว่าสองก็ดีเหมือนกันลดกรอบไปด้วย
<laughs>
จะสองละชุดนี้แหละ
รอผมสองรอผมสอง
เดี๋ยวปะ
เนี่ยตัว
เอาปะ
เอาไงเราจะลองไหมมามาเดินมาตันถึงป่ะไม่ถึงป่ะพี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ลึกไปว่ะ
เออดิ
เอาหารีเจเนดีกว่าปะ
วิ่งใส่เลยเหรอเก่า
วิ่งใส่เลยเก๋ากันเราอะว่าไงจิโก
กูนึกว่าไอ้นั่น
หัวยังมีแผลว่ะ
มันชื่ออะไรวะเออไอหัวยังมีแผลอุ้ยเหี้ยคีบมันด้วย
เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมา
นี่นี่นี่น่าจะอยู่นี่ได้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เอาเดียวเดียว
คนละมุมอ้าวไม่
อืมรู้เยอะ
เฮ้ย
เขารู้ว่ะ เอฟ เอ บอกแน่นอนไม่งั้นก็มีวอน
มึงไม่มีโยนแล้วเหรอ
ใช่พี่ว่ามีวอนอะ
นี่คูดาวได้ดิ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง ไม่ได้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  เราปล่อยเขาเราค่อยแบบมาตรงนี้เราค่อยมุมนี้เออ
คีบดันละคีบดันละเวลเวล
จัดไปจิกก่อ
ผมยืนคุมตรงนี้ก่อน
เอาเลยป่ะ มีวอนป่ะพี่ว่ามัน
โอ้โห
แปลกๆว่ะ
เย็นเนี่ย
ไม่มีหรอกแค่มันยืนระวังไง
มึงจะโยนทั้งสอง
ถ้าจะเอา
คีบดันคีบดัน
ว่าถ้าจะเอาผมต้องตัดป่าอ้อม
อืมคีบดันอยู่อะ
โอเค
เฮ้ย
นี่อยู่นี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ระยะห่างกันเกินไป
เฮ้ยเอเวลห้าวะพี่
ห้าก็ห้าห้าพี่ก็ฆ่าได้อะ
ผมอยากได้คีบสักตัวจะเอา
รองเท้าอ่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยว สีตาแบบคัน
มันไปทำอะไรในป่าละมอแต่มันก็ยืนยืนเป็นอยู่
เพื่อนบูมกูมีขวด
ฮะอะไรนะเพื่อนผมผมมีขวดอ๋อ
มันยืนมุม
มาเด่นไปแล้วน่ะมึงเก็บเลยน่ะ
พี่ผมตัดไม้ออกไปได้นะตรงนี้
ตัดได้ก็ตัด
ไม่ได้
พี่ออกมาละ
มามามาเลยนั่นแหละจมน้ำตายอดีตพี่ใครแรงกว่ากันวะ
พี่ว่าของมึงน่าจะแรงกว่าวะ
ของผมเป็นเวทของพี่เป็นกายภาพนะ
ก็แรงเหมือนกันอ่ะเพราะว่า
มันมันมันแรงต่างกันพี่ skill สองพี่เป็นกายภาพลองอ่านดู
อ่าพี่เข้าใจอยู่
เออ
ต้นเกมเกาะกันเวทมันก็ไม่ได้เยอะนะแค่ห้าหน่วยเองนะ
เออต้นต้นเกมเยอะต้นเกมถือว่าเยอะแล้วกัน
เออ
เกาะเกาะมัน สี่จุดเจ็ด อ่ะเกาะกายภาพเกาะเวทมันห้าก็ไม่ได้ต่างกันมากอ่ะ
อีกรอบพี่ผมจะได้ผมจะอ้อม
เอาจัดมาน้องชาย
ตันเลยอ้าวหายแล้วพี่ไม่ตันว่าเมื่อกี้
ตันได้แต่ skill สองไม่ได้นะเว้ย
เอ๊ะหายหายแอคเดินมาเลยเอาแอคกลับไปก็ได้อ่ะผมปาสองมาให้น่าจะไม่ตายผมน่าจะไม่ตายไอ้ที่มันมีสองขี้ปาตีสวยทีนึงตายเตอร์โดดแล้วพี่ไม่น่ารอดเฮ้ยเดี๋ยวโบได้อยู่พี่โดนนี่ก่อน
จุกไม่คมนอนดมหญ้า
เดือดจังวะพี่ข้างล่างอ่ะ
นั่นนะสิ รอพี่รอพี่พี่มาพี่มา
เยอะนะ
เออก็ให้น้องเข้ามา
เฮ้ย เอฟ เอ จะตายวะพี่
ว่าไงวะรีเจนแนนเฮ้ยเอา เอฟ เอ ก็ได้มา
โอ้โหโดนหนักเลยกู
ไม่ทันปะ
เออผมไม่ทันว่ะอ่าผมต้องเดี๋ยวลองลองซื้อมาฟ้ามาเช็คดูในป่าแล้ว
มันดูแบบแปลกๆไงไม่รู้ว่ะ
อืมมองรู้มากรู้มาก เฮ้ยพี่ไปหนึ่งผมจะตัดไม้นะเนี่ยดูดิดูมันยืนดิกูว่าใช่นะมี
ระวัง
เอานะถ้ามันวิ่งไปตีคีผมจะตัดไปนะ
อ่าฮะ
โอ้โหตัดไม่ออก
มึงเป็นเหี้ยอะไรกับกูเนี่ย
พี่มีสติแล้วพี่ช่วยได้
ไม่มีเลือดแล้ว
ผมจะตัดไม้วิ่งไปดูมันยืน
มีพอร์ตแล้วแหละน้องเอ้ย
เออแต่ไปผมอ้อมโลกอ่ะ
จะได้ในป้อมไหมเหรอ
เออของมัน
งั้นพี่ auto เลยแล้วทั้งนั้นนะ
auto ไปเลย
มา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 
อยู่คนเดียวเราต้องข่มเหงเขาหน่อย
ข่มเหงเราต้องแบบเก๋ากันนะ
เออ
ว่าไงจิ๋ก่อ
ศัตรูหายไป
รูนี้รูนี้รูนี้นี่ไงจริงด้วย
ระวัง
เดินไปแล้ว
มีใบ
ไปเป็นไรกันไปเอาตันแล้วไม่โดนน้ำกรดพี่วะตายปะนะแล้วกูออกไม่ได้วะ
ไปล่างนะเสื้อไปล่าง
กูตายเหี้ย
โอ้
ผมพีชีพให้
บอกแล้วว่าได้มีใบ
ไม่มีอะไรแล้ววะ
พี่ก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน
เอาอีกเหี้ยแทงอีก
มีหวอนแล้วแหละถ้าอย่างนั้นอะแทงอย่างเงี้ย
เซอร์เวลเก้าเลยว่ะใครกลางวะเนี่ย
กลางเป็นเอ่อเดวลเลอร์ป่ะ
โอ้โหเซอร์ฉีกว่ะพี่ เซอร์โดด คือเซอร์แบบไปทั้ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
โอ้ผมว่าไปเหอะจริง
ไอ้เหี้ย
เรารอนานไงเราคาดหวังเกินไปไง
เซอร์แม่งไปทั้ง map เลยว่ะพี่เหี้ยวิ่งเป็นสวนจตุจักรเลย
ปิดปานเหลือเกิน
หกจะหกแล้ววะผมแก้หวาแบบลองลองไปเช็ค
เอาไปดิ ลองเช็คลองเช็คไป
เนี่ยส้มอีเลยเนี่ย
ของ เอฟ เอ วะ
One of your desserts is being eaten.
ของลีเจนเน่ดิ
ของแอคของแอคแอคแอควางไว้
เฮ้ยกูเหงาเลย
ไม่มีอันตีให้วะ
ผมมาส้มปากว่าตรงเน้นนะพี่เอ้ยพี่เห็นแอคปะ
เห็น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 
แก้หวาดแก้หวาดมันแก้หวาด
ไม่อยู่เยอะจังวะ
มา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 แกยังวะ
มันแก้หวาดไปมันแก้หวาดตรงหลังมีหวาดฟ้าอัน
โอเคโอเคนี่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 
คนละมุมอยู่ที่คลิปนี้คลิปนี้คลิปนี้
เลนกลาง
ละมุมคนละมุม
ก็ต้องแบกแล้วใช่ไหม
โอเคต้องแบกว่ะ
One of your desserts is being eaten.
มาริเคนต้องแบกใช่ไหมเนี่ยจัดไป
ว่าใครต้องแบกนะไอ
มาริเคนมาริเคนมาริเคนเขาจะแบก
โอเคโอเคเราแจก
งั้นจัดไป
<laughs>
เล่นแบบรถก่อยับยับเลยป่ะพี่จะออกไอ้นั่นมาฉีดดิ
โอ้ไม่ต้องขนาดนั้นนะพี่เล่นตับเปิร์กก็ได้เล่นแบบปกติพี่แหละ
ได้ป่ะได้ป่ะ
เอ้ยไปหนึ่งอ้อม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 ตันถึงป่ะ
เอาได้ไหม
ไอ้เหี้ย
ตีเลย
ใครมาวะ
ไม่รู้อ่ะ
ลีเนียลีเนีย
เจเน่เจเน่เจเน่แต่มันเอ้ยพี่พี่เซอร์
เยอะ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 
โอ้โหเซอร์เวลสิบ double
ไม่รอนตี
รอหนึ่งนะพี่สั่งมะนาวอยู่พี่ว่าเอลเดอร์ต้องมาแล้วป่ะเกมนี้
เออของมันต้องมาแล้วไง เฮ้ยพี่ผมเจอแอคว่ะ
ทำไมได้วะพี่ไม่มีอะไรเลยวะ
ไล่ไล่มันไล่ผมเอาคีบมัน
ระวังเซอร์นะเว้ย
เออ
ฟาโลมาอีก
เออกูดูพี่ดูตัวเข้ามันอะเซอร์แอคฟาโลอะพี่ก็คิดเอา
ตรงไหนโดนวะ
เอาไปเว
จับไปเลย
มันไปผมอ้อมหลังเลยอ้อมหลังคนละมุมเลยคนละมุมเลย
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนกลาง
ตันไม่ได้
Serial killer.
เฮ้ยเล่นในน้ำกรดอ๋อพี่โดนป้อมยิงกันถอยเซอร์โดดมาแล้ว
เสียบไส้ไหลกูเนี่ยไหลจริง ไม่มีใครมาล่างแล้วเอฟเอไปบนแล้วเอฟบอกว่าทนพิษบาดแผลเลนล่างไม่ไหวใครอยากอยู่ก็อยู่ไปเลยครับ
นี่นี่พี่แอคแอคมันยืนรอสแต็กคีปอะรีบรีบดันคีปรีบดันคีป
มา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  สับตีนแตกให้พี่ออกเอเนอร์ไจเซอร์ให้ปะล่ะ
แล้วแต่แล้วแต่ของชอบพี่ชอบพี่ก็เอาเอาคีปมันไหม
พี่อยาก อยากฆ่านะจริงๆเอาคลิปดีกว่าวะ
อ่ะ
โอ้ยกะเพราไก่ทำพิษอีกแล้ว
ทำไมแสบไส้
อืม เป็นกรดอ่ะ เป็นคนกินเผ็ดจัดไง
เหมือนไอ้ปอนเลยปอนก็บ้าเผ็ด
มันอร่อยนะมันทำให้ต่อมรับรสของเรา อันนี้มากขึ้นอ่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้ว่าจะใส่อันตีเพื่อนนะ แต่เห็นว่าเกมมันเมื่อกี้มันไม่จำเป็น
ได้
โอเคฮะอธิบาย skill กันนิดนึงครับ skill หนึ่งยิง stun นะครับ skill สองปาน้ำกรดนะครับน้ำกรดลดก่อนแล้วก็สร้างความเสียหายกายภาพแล้วทำให้ติด slow นะครับ skill สามถ้าเป็นสีฟ้าเพิ่มระยะการโจมตีแล้วก็พลังโจมตีให้เรานะครับส่วนสีแดงจะเป็นความเร็วอย่างเดียวนะครับ ulti ก็ดูดซับ นะฮะ
โล่ซึมซับ
ผมใส่ให้ผิดคนเมื่อกี้
เฮ้ย เอาป้อมก่อน
One of your desserts is being eaten.
เออได้
The Hellborn have chomped a Legion tower.
มันโดดลงไปแล้วมันโดดลงไปแล้ว
ตั้นเซิร์ฟแบบ เสียงหลงเลยไอ้เหี้ย ได้ไหมสักตัวแรกเอาไปแอคบิงแล้วมั้งนะ กดแดก
ใช่แอคบิงอะ
เออคนละทางคนละทาง
สองเลย เฮ้ยเอลเดอร์จริงด้วยวะ
ของมันต้องมีว่ะน้องชาย
เทมที่ดีที่สุดในโลก
ใช่ จะไปเด้
เมื่อวานอันนี้นี่ผมใช้อย่างคุ้มเลยอ่ะ
พี่ว่าดักฆ่าลีเจแนดีกว่าน่าจะฟาร์มถลำลึกอะ
ปักปัก
แต่เซอร์รวยไปปะ
ใช่ไง
คือเราก็คิวหนักอยู่นะแต่ทำไมเขารู้สึกว่ามันรวยๆวะ
One of your desserts is being Legion devoured a Hellborn tower.
ใช่พี่ว่ากลางมีประเด็นปะมาดิ
กำลังไป แอคแอคพีเคนะระวังนะระวังนะเพื่อน
เนี่ยมันคอมันคอ เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาตัวลงเอาตัวลง
เราตัววับลง ตันไว้วะเด่น
ตีไปเออ
ดีดีเออสวยเฟียส เด็กเด็กไปน้อง ไม่น่ารอด
พี่พยายามยิงช่วยอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ตาม
ได้อยู่มั้งได้อยู่มั้งแข่งสโลเอ้ยไม่โดนได้
And a cherry on top.
มันยิงช้าไปว่ะ
อันเดอร์ขาว ดับเปิร์
มันต้อง hyper ชิ้นเดียวเลย
มันต้องเล่นแบบ damage ไอ้นี่หน่อยพี่ hyper ไอ้ดับเบิล
The Hellborn have
ไม่เอาไม่เอามันไม่เท่มันต้องไม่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 มันต้องสร้างเวทแล้วคอนตันเว้ย
จะไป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 
ของมันต้องมีว่ะ
ก่อนใช่ไหม
อ่า
อ่าไปฟาร์มบนไปฟาร์มบน ผมได้เจ็ดแล้ว
โอเคโอเคจัดไปจัดไป พี่ขึ้น Energizer มาก่อนวิ่งไม่ทันเขาอ่ะ
ส้มไปไหนหมดเนี่ย
ดักฆ่าว่ะพี่อยากดักฆ่าว่ะเรามีเจ็ดแล้วอ่ะ
กำลังไป
ทำไมดิทำไมดิ
มันมีเซอร์โดดนะพี่
อย่าไปหยองอย่าไปหยอง
ไม่หยองกลัวเขาหวาดได้เนี่ยแอคฟาร์มอยู่เห็นปะมันจะแตกฟาร์ม
ส่งตัวปลอมอยู่ส่งตัวปลอมอยู่ ตัวปลอมเป็นสายลับอยู่เฮ้ย
เฮดเฮดเฮดเอาเฮดไปก่อน
ว้าวสุดยอดไปเลย
ว้าวเฮ้ยพี่
วอเดนวอเดนวอเดน
เฮ้ยเยอะนะเยอะนะ อ้าวเหี้ยหมาเข้ากูอีก
มันมีสองอันไงหมา
เช็คไว้ก่อนตรงนี้ปลอดภัย
คลิปเข้าล่างอีกไม่มีวาร์ป
ผมเล่นโซทับทุยโซแท็บ
โซทับเหมือนพี่เลยหลังๆมาก็จะโลกๆพูดก็จะแบบนี้แหละ
เอาไม่เอาแอคไหมพี่
ฟาโรอยู่อะเด็
เออเหมือนมันเห็นไว้เฮีย
พี่เอาบนโดนแน่ๆเราเติมพี่แกนะ
มาแล้วมาแล้ววิ่งต้อยๆมาแล้ว
โอ้
ส่วนดิ
The Hellborn have chomped a Legion tower is being eaten.
มาผมมาผม
เอาให้ตาย
โอเคไปเดี๋ยวโบมาวะ อ๋อรักเพื่อนรักเพื่อนรอบนี้รักเพื่อน
ถอยเลยถอยเลย
อ้าววิ่งเข้าไปไหมวะ
หวังดีกับพี่เกิน
พี่ด่าเดโวทีนี้ไม่ทำวิ่งมาจอกเลยท้าฟ้า
เออ
กูต้องออกดุใหญ่มาใช่ไหม
สวยอยู่ในอง
กลับมากลับมาเล่นวะกลับมาเล่น
ได้โยยิงได้โยเออได้อยู่ในน้ำกรดมรณภาพ
ได้อยู่
ระวังติดติดแห่มรณภาพเหมือนกันนะพี่
มีดาบได้อยู่นะ
One of your desserts is being eaten. Ultimate Eater. Double serving.
ตีตี
เย็ดลูก ผมต้องทาฟ้าให้พี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคชิ้นต่อไป เตอร์โดดแล้วแม็กอยู่กลาง
พี่ได้คอนตันละ
หรือพี่เอาที่เดโวดิเนี่ยมันขึ้นมามันจะได้แล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้แต่ผมก็ต้องทำนะผมก็ทำไปเรื่อยๆแหละ แต่ได้ก่อนก็ขอก่อนแล้วกัน
จัดไป
ผมว่ามันต้องเอาคลิปนี้แน่เลยเลือดพร้อมไหมพี่
เลือดพอไหมก็ได้อยู่นะ
เดินมาดึงได้ไหม มันจะดึงคลิปรอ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 
พี่ขอตัดรุนก่อนได้ปะ
เอาเดี๋ยว
รุนงองแงงจังวะ กู
อยากได้คลิปมาแล้วน่ะ เซอร์เล่นดาบเปิร์กนะ
ขอนะเพื่อน จะเล่นดับเปิร์กก่อนไม่เป็นไรพี่ได้แล้ว
เข้าฟาร์มแล้ว
ล่างมีตัวอะไรฟาร์มปะเมื่อกี้เห็นแวบ
เอฟ เอ อยู่เห็น เอฟ เอ อยู่กลางเยอะนะระวัง ว่าแข่งโดนแล้ว
ๆน่าจะโดน
โลมันยืนทำเลนั่นนะเห็นไหมเอฟ เอ
That's
ไปฟาร์มไปฟาร์ม
มาทุกที่ที่มีพี่เชอร์ มันก็ดีแหละแต่ว่าไม่มีตังค์
ไปฟาร์มของมันดิเอาไปฟาร์มของมันดิ
เออไปเอาคลิปเอาคลิป
โอ้ยหมด
มาหมดแล้ว
เดินไปไหนก็ที่แต่แถบ ตายแน่ๆเลย
เจ็บชิบหาย
ไม่ได้ว่าน้องชาย
ไม่เห็นแอค
หมาก็สเปลทันเดอร์
เฮ้ย
มาเช็คว่ะ double ว่ะ ขอ buff หน่อยดิ
ให้ไปแล้วเอาอย่าง
Panzer armor activated.
น่ารำคาญจริง
หกร้อยสี่สิบ มันไม่เร็วเท่าวุดแวกอะ
เออมันต้องมีกระทาฟ้า
Kongor won't be having any more dessert.
เอากระทาฟ้าสองคนอะแล้วก็เอาให้เพื่อน
เดี๋ยวโบถ้าได้ก่อนทำให้เอามาเอาดิเพื่อน
ขึ้นบินก็ ขึ้นบินก็
ผมคงอีกยาวไกล
ให้กูนี่ให้กูนี่
กูคงอีกยาวไกลกว่าจะได้
Sounds like a plan.
อ้าวเหี้ยหมาไม้ก็
I
แข็ง
มีมีมีคองมีคองเว้ย
นั่นวิ่งใส่แม่ง โอ้เหี้ยผมติดแท็บแบบจะตายอะพี่
จริงเหรอ
เออติดแท็บทีเกือบตายเออยิงยิงมันยิงมันวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเล่นเลยอ้าวอ้าวอ้าว เอาตันให้แล้ว เอาปาไฟไปแล้ว
Activated ability.
ปั๊บให้แล้วด้วยยิงไปเลยอย่าไปสน
เวน
นี่มันคนหรือขี้กันวะ
ได้แล้วได้แล้วได้
You're not going anywhere. I'm gonna give you
Lips smacking good.
ก็ไม่รู้ไปเลื่อนล้อมาจากไหน
Taking candy from a baby.
อย่างกระติกนี่ธนู ยิงด้วยธนู
หนังกระติกมีหนังกระติกด้วยเหรอวะ
อย่างกระติกไม่เท่ว่ะดูดิ
มันหนังกระติกยังไง
หน้าไม้นั่นแหละอย่างกระติก
เรียกหน้าไม้
มันไม่เท่ไง
เฮ้ยพี่ผมตไอ้เหี้ยหมาเข้ากูแล้ว ไม่เข้าอ่ะ
แขวนพระอะไรดีวะ พระรอดเหรอ
อืม
The Hellborn have chomped
บุกดิบุกดิบุกดิคองเหลือหนึ่งนาที
ไปวิ่งสายเลยสองคนไปไปโยนเกมสักรอบ
จัดไปดิมาขนาดนี้ละ รอก่อนรอก่อน
ผมกดคิวใส่ตัวแล้ว ว่าฟ็อก เออได้
เล่นต่อได้น้องชาย
โอเค เอาเซอร์พี่เซอร์ ปั๊มไปแล้ว ได้ได้อ่าเรียบร้อย
เข้ามา
มีรอยแล้ว
เออไม่เข้าแล้ว
Standing around.
โอ้แผนการล่อผมมันใช้ได้ ตัน
โอ้โห
ยิงอย่างเร็ว
เฮ้ยกูชอบใส่นี้ว่ะไอ้เหี้ย วานาหมดไม่ทำเหี้ยอะไรไม่ได้
เกินไปเหี้ย แต่มึงโดนไอ้คอมึงเจ็บหนักเลยนะ
ผมได้คาถาฟ้าตัวเองละ
โอเคโอเค
เฮ้ยนี่ขนาด ขนาดไม่มีฟ้าใช่ป่ะ มันเร็วจังวะ
สลับปืนไง
เอลเดอร์เอลเดอร์
Road elbows. I.
Sounds like a plan.
เออมาริเคนนะ
พี่เขาพูดเยอะนะไม่เห็นแบกเลยอ่ะ
In a blink of an arrow.
แบกมันต้องบูบูดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงช็อปเติมยาอยู่ใจเย็น
No point standing around.
อยากไปยิงคนแล้วเนี่ย
ไปเดี๋ยวอะไรพับจีใช่ไหม
เออ เล่นน็อกเอาท์แล้วอยากจะยิงคนเลยท่านนะอยากจะกาดด้วย เอ็ม โฟร์ เอ็ม สิบหก
ไอ้นี่มาอะไรวะ
โมเดนโมเดน
มันมันมีอะไรนะ
Panzer armor activated.
ยิงฟรีพี่ยิงฟรียิงฟรี
เอาไอ้นี่แหละ
That ability is still on
มานาหมดไปซะ
Serial killer.
เอาให้มานาหมดไปซะ
Like a plan.
พี่เท่ชอบว่ะ
มีคนชอบพี่ป่ะ แต่พี่ไม่ชอบเขาว่ะ
เขาจะแต่งกับพี่เลยวะนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่ชอบผู้หญิง
No point standing
เฮ้ยมันจะเอาผมปะ
เดโวดึง
เออเดโว
คลิปตลอดเลยอย่างชอบเลย
เฮ้ยมันต้องเอาพี่เดโวโดนแล้วเดโวโดนแล้ว
กูเนี่ยโดนอ่ะ
เอาพี่วะ
ไม่เป็นไรหมาปรับใหม่
ลบลบตัวเองลบตัวเอง
กับบ้านกับบ้านกับบ้านเดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่มากระทาฟ้าพี่มานี่พี่โหดเลยนะ
อีกสักพัก
พักหนึ่งเลยเหรอ
เออซื้อเองแม่งไป
เอออีกแค่ไม่กี่ร้อย
ซื้อเอง ผมต้องอีกสองพันอ่ะผมเพิ่งมีสี่ร้อยอ่ะ
ถ้าออกมาแล้วขายมันไม่คุ้มไงเข้าใจใช่ไหม
พี่ออกไปเองก่อนว่าล่ะออกเล่น
มันสี่มันสองพอขายแล้วมันไม่คุ้มไง
มันเหลือไง
โอ้ไม่เหลือ
ผมไปอัพให้ทีหลัง
คอนตันแล้วกันพูดแล้วต้องออก
จับไปงั้นไม่รีบใช่ไหมไม่รีบ
ไม่รีบไม่รีบได้ทั้งวัน
No point standing around.
ต้องคิวสักสองตัว
เออสองตัว คูณสี่สักสองรอบก็น่าจะตาย
ดูดันมาแล้วเอามาดู เอฟ เอ
รีเจนว่ะ
เอ้ยเซอร์เบรนชิงตันไปแล้ววะ
ได้เอาคอนตันละได้เลือดด้วย
แง่ดี
ดูดิยิงนัดเดียวติดเลยอ่ะคิดดูแล้วกันเป็นไงล่ะ
ไม่มีของนะพี่ใจเย็น
ตัวแท้งอยู่หลังอะอะไรกันครับเนี่ย
รอมาริเคนรอมาริเคน
พี่มาริเคนไม่น่าตายว่ะมีดูดใหญ่ละ
In a blink of an arrow.
อุ้ย
ก็มีแค่ดูดใหญ่เดียว
ไอ้นี่ก็เยอะอยู่นะ อะไรนะพี่ลืมชื่อเขาอาเชอร์เกนจูโร่แล้วว่ะ
That ability is still on cooldown.
อาเชอร์เกนจูโร่เออ
Sounds like a plan.
วอล์กสองตัว
กองหลังโดนแน่ๆโดนล้วงหลังแน่พี่ว่า
คือข้างบนมีหวาดอย่าไปยืนเลย
เออว่ะ
มายืนข้างล่างดีกว่าแอคมาแล้วเนี่ยเอาแล้ว
เฮ้ยดึงกูไปดิดึงกูไปดิดึงกูไปดิ
เอาเอาเอาเตอร์พี่เอาเตอร์
คีฟดึงไม่ได้
โอ้โหเพื่อนมึง
คอนตันติดรัวๆเลยว่ะ
เออ
Ultimate Eater.
ไอ้เชี่ยนะที่จะดึงกูออกไปไม่แน่
เอาตันคนละตัวเลยเนี่ยอ้าวเหี้ยดัดหมด
กูบอกว่าดึงไม่ได้มันติดคีฟมึงเหรอ
Double
ไม่
Like taking candy from a baby.
ไม่ถึงว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มึงพูดได้หมดแหละไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวแบกโดนตัวแบกด่าเดโวอะ
ไปยืนให้ตั้งนานเนี่ยไม่มายืนมึงแทงมึงที่กูกูอีก
อะไรบนอะไรอะ
โดนด่าเดโวเดโวไม่ต้องให้กระดาฟ้ามันเลยเพื่อนมันด่ามึง
เออ
เนี่ยมึงจะถึงแล้ว
ไอ้เหี้ยพวกมึงเห็นป่ะ
ให้เอาอาร์ม
จังหวะมันไม่ได้บอกให้กูดึงดึงเนี่ยคลิปบานเลยให้กูดึง
เดโวเดโวขายขายขวดขายขวดซื้อดาฟ้าเลยจะได้ป้อมเนี่ย
กดเลเจนด์พี่ชายนั่นแหละพี่ชาย
เอาอาร์มให้รีเจนแล้วซื้อดาฟ้าใส่เอาอาร์มเลยเพื่อน
The Hellborn have chomped a Legion tower.
ทิ้งเลยขายขวดเองทิ้งเลย เอาอาร์มมันต้องมีดาฟ้าเดี๋ยวมันจะเฉิดฉาย
Scream your last words.
A Legion barracks has been eaten.
ไปอัพอัพอัพดาฟ้าเอาอาร์มเอาดาฟ้าเอาอาร์มเดโว
No point standing around.
อัพแล้วพี่มาให้พี่แล้ว
เออมาแล้วรอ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 อีกรอบรออีกรอบ
เออรอ
เดี๋ยวพี่
นกนกส่งแล้วกดสายให้เลยบวกแม่งเล่นเลยเนี่ย
เออเออ
หาก่อน
พี่สั่งซาวเวนเมดแป๊บ
เดโวตายก่อนพี่
หวยช่วยกูด้วยมึงจะเอาบ้านมาฟ้า
เอานกนกนกมายังนกมายังก่อนตายต้องใส่ลาฟ้าไว้เดี๋ยวกูยื้อให้กูยื้อให้ต้องใส่ฟ้าให้ได้
มึงใส่แล้ว
ใส่แล้วใส่แล้ว
Six serving? You're gonna be sick. Sugar rush. Double serving. Yum, yum, yum. Champion of like taking candy.
โคตรมัน
Like taking candy from a baby.
ไม่พี่จริงๆพี่จะรอดไปถ้าพี่ไม่ใส่เกราะให้เดโวอะทำไมวะ
มันก็มีคาเฟอีนเหมือนกันไง
ขอ buff หน่อยดิ
ไอ้เนี่ยมันวาง double มาให้
อาร์มอาร์มมึงมึงกดขวดลูกก่อน
double พี่ double จะหมด
Sounds like a plan.
เฮ้ยแบงค์มึงลืมมึงลืมกูได้ไงวะ
ขอโทษครับ
เนี่ยเนี่ยมึงมึงเงียบไปนะ
ขอโทษครับพี่ชาย
แล้วมันเดินมาแล้วพี่ เอาอะไรวางเลย
Is still on cooldown.
มีช่องเปล่า
มีมีมีพี่เคลียร์เอา Energizer ออกแล้ว
Having any more dessert?
ไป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 
ลุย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 กลางกลางซัดแม่ง
ลุยเลยลุยเลยลุยเลย
ปั๊มให้ยังวะปั๊มให้แล้ว
เอ้า
บวกแม่งบวกแม่งเลย
เหี้ยกูแดกวึบ
บุกไปเลยบุกเลยบุกเลยนี่ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่
สวยพี่ชายสวยสวย
มองไม่เห็น
ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่
มองไม่เห็นช่างแม่งช่างแม่งเอ้ยคอนตันไม่ติดเหรอพี่
ซาวเวทไม่ทำงานวะ
Go Dembo.
อ่ะกูไปช่วยมันทำไม
That ability is
ดึงไม่เคยโดนเลยเดวกูพูดไม่ไม่ได้เดี๋ยวเขายึดกระทาฟ้าคืน
I got arrows for days.
เออคอนตันติดด้วยนะขึ้นมึน
เอา
Taking candy
กูเพิ่งได้โชว์สองวิซาวเวทกับคอนตัน แล้วก็คอน
Sounds like a plan.
อะไรกันครับเนี่ย
A Legion barracks has been eaten.
Panzer armor
นี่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 
Double serving. You massacred that dessert. Serial killer. Yum, yum, yum.
โอเคครับสำหรับเกมนี้ก็จบลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากเราชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผิดพลาดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจกันนะครับสำหรับเกมนี้ผมมองว่าผมเล่นได้สุดๆ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบายจ้า